เราคงเคยได้ยินกันบ่อยครั้งนะครับ ว่าอย่าไปกลัวความเจ็บในชีวิต อย่าไปกลัวความล้มเหลว การอกหัก เพราะว่าเวลาเราไปโรงยิมเนี่ยมันก็คือความเจ็บต่างหากที่ทำให้เราเติบโตนะครับ เวลาที่เราไปยกน้ำหนักแล้วกล้ามเนื้อฉีก นั่นแหละมันทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ที่จริงมันคือความเข้าใจผิดอย่างมหันต์เลยครับ กล้ามเนื้อเราไม่ได้แข็งแกร่งขึ้นตอนมันถูกฉีก กล้ามเนื้อเราแข็งแกร่งขึ้น หลังจากมันถูกฉีกแล้ว แล้วเราดูแลมันต่างหาก เวลาที่เรายกน้ำหนักอยู่ เวลาที่เรากำลังออกกำลังอยู่ ตอนนั้นเราไม่ได้แข็งแรงขึ้นครับ มันคือหลังจากนั้น ในชีวิตก็เช่นเดียวกัน เวลาเราเผชิญความเจ็บเยอะๆ หรือล้มเหลวเยอะๆ นั่นไม่ได้แปลว่าเราจะฉลาดเก่งแข็งแกร่ง หรือเป็นคนที่เจ๋งมีปัญญามากขึ้น มันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นเราดูแลความเจ็บ ดูแลความล้มเหลว ดูแลความสูญเสียและเสียใจเหล่านั้นอย่างไรต่างหาก ฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าหลายคนเข้าใจผิดครับ ว่าเราจะต้องออกไปเจ็บเยอะๆ ออกไปล้มเยอะๆ ออกไปเฟลเยอะๆ ออกไปอกหักเยอะๆ ออกไปถูกทิ้งหลายๆ ครั้ง ไม่นะครับ ถ้าคุณลองดูคนที่ฉลาดแข็งแกร่งและเก่งบนโลกใบนี้ ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องล้มมามากกว่าคนอื่น แต่เขาคือคนที่เรียนรู้จากการล้มได้มากกว่าคนอื่นต่างหาก เขาอาจจะไม่ได้เจ็บมาเยอะกว่าคนอื่น แต่เขาตั้งใจดูแลความเจ็บได้ดีกว่าคนอื่น การตั้งใจดูแลความเจ็บคือการไม่โทษคนอื่น คือการตั้งใจเรียนรู้และหาศึกษาว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น แล้วกลับมาดูตัวเองว่าฉันจะดีกว่านี้ได้ยังไง ฉันจะปรับปรุงให้ครั้งหน้าไม่ล้มแบบนี้ได้ยังไง ไม่เสียใจไม่เจ็บแบบนี้ได้อย่างไร นั่นก็เหมือนกับการดูแลกล้ามเนื้อที่ถูกฉีกหลังจากไปโรงยิมมาแล้วนั่นเอง ฉะนั้นจำไว้นะครับ คุณไม่ได้เติบโตจากการที่คุณเจ็บ แต่คุณเติบโตจากการที่ดูแลการที่คุณดูแลความเจ็บนั้นอย่างชาญฉลาด นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ